แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 26 มกราคม 2569 นะครับผม เมื่อวานเข้า 53 นะครับผม ตามต่อวันนี้ครับผมเด่น 6 รอง 8 ตัวเน้น 63 กับ 85 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับผม คลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับผมประจำวันที่ 26 ครับผม มกราคม 2569 ครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 25 มกราคม 2569 นะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น 5 รอง 0 ครับ 3 ตัว 3 5 8 กับ 800 นะครับผม 2 ตัว 50 53 58 00 02 08 แล้วก็ 38 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผม 681 กับ 04 ก็ได้วิ่งรูด 0 ครับผม ปกตินะครับผม 230 กับ 60 ครับ รอบนี้ก็จะได้วิ่งรูด 0 นะครับผมวิ่งรูด 0 ล่างบนนะครับผม 30 กับ 60 ครับผม VIP ครับผม 991 กับ 53 นะครับ รอบนี้ก็จะเข้าที่ 53 นะครับผม 53 ครับ เป็น 2 ตัวเด่นครับผม แล้วก็ได้วิ่งรูด 5 ด้วยนะครับผม สรุปครับผมสรุปวันนี้สายวิ่งรูดนี่จะเข้าทุกรอบเลยครับผม สายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยนะครับสำหรับสายเจาะครับผม 2 ตัวล่างรอบ VIP นะครับผม 53 เป็น 2 ตัวเด่นครับ อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP ครับผม 26 มกราคม 2569 ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 6 ครับผม เด่น 6 รองเป็น 8 นะครับ เด่น 6 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัวนี้ได้ 163 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 685 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม เราก็จะเอา 163 นะครับผม 3 ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ 685 ครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 6 ครับผมเด่น 3 ตัว 163 นะครับผมกับรอง 8 ครับผมรอง 3 ตัว 685 ครับผม เราก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 61 ครับผม 63 นะครับ 65ครับผม แล้วก็68ครับผม ส่วน2ตัวรองวันนี้ก็จะได้85นะครับผม ตัวเดียวเลยครับผมเพราะว่า68กับ65ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นหมดแล้วนะครับผมชุดรองก็จะเหลือแค่85ตัวเดียวครับผม ส่วนตัวกันวันนี้จากชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดเด่นครับผม13ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยรวมนะครับผม พิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 26 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้เด่น 6 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัว 163 รอง 3 ตัว 685 ครับผม เด่น 6 รอง 8 นะครับเด่น 3 ตัว 163 รอง 3 ตัว 685 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับ61 63 65 68 รอง 2 ตัว 85 ตัวกันเป็น 13 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวนะครับ61 63 65 68 รอง 2 ตัว 85 ตัวกันเป็น 13 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 6 รอง 8 ครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 6 รอง 8 ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 3 ตัวนะครับผม163 ครับ ตัวเน้น 3 ตัว 163 นะครับผม 2 ตัว 63 ครับผม 63 กับ 85 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 3 ตัว 163 นะครับผม 2 ตัว 63 กับ 85 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยรวมในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ